ปฉลองรัตน์นะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณน้องอังนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์สวัยจันทร์เชี่ยวเกียรติน้องอังและพี่น้อง ทุกท่านครับ วันนี้พุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ ครับ พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวเหมือนกับที่น้องอังบอกครับ สองโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อ เจ็ด ถึง เก้า สองโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อ เจ็ด ถึง เก้า ได้กล่าวว่า เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายจะไม่กระทำชั่วใดๆ ไม่ใช่ว่าเราจะให้ปรากฏว่าเราชนะการชันสูตร แต่เพื่อท่านจะประพฤติเป็นที่ชอบ ถึงแม้จะดูเหมือนเราเองแพ้การชันสูตร เพราะว่าเรากระทำสิ่ง ใดขัดกับความจริง ไม่ได้ ได้แต่เพื่อความจริงเท่านั้น เพราะว่าเมื่อเราอ่อนแอและท่านเข้มแข็ง เราก็ยินดี เราอธิษฐานขอสิ่งนี้ด้วย คือขอให้ท่านทั้งหลายบรรลุถึงความ บริบูรณ์ในพระคริสต์เราอธิษฐานแป๊บหนึ่งนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพงเปิดเผย ที่พระวจนะนี้ จะ เป็นความจริงและสามารถที่จะเป็นประโยชน์ในชีวิต ของเราขอพระเจ้า บอกขอพระเจ้าสอนเราผ่านทางพระวจนะคำตอนนี้พระองค์เจ้าค่ะเราย่องเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องครับตั้งแต่ ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่แปด มีคำหนึ่งที่ มีการใช้ถึงห้าครั้ง คือคำว่าชันสูตร ครับ มีการใช้ถึงห้าครั้ง คำว่าชันสูตรนี้หมายถึงอะไร คำว่าชันสูตรนี้ หมายถึงการตรวจสอบ อย่างละเอียดการสำรวจ อย่างละเอียดและการพิสูจน์ทราบ แล้วเปิดเผยการชันสูตรที่จะเป็นคำตอบ อ่ะอีกครั้งหนึ่งคำว่าชันสูตร หมายถึง ตรวจสอบ สำรวจ พิสูจน์ทราบ อย่างละเอียด แล้ว เปิดเผยการชันสูตรเพื่อ เป็นคำคำตอบ เช่นชันสูตรพลิกศพ ชันสูตรพลิกศพก็หมายถึงว่า คุณหมอผ่าตัดจะมาตรวจศพตรวจสอบศพ ที่มีการตายอย่างผิดปกติ เพื่อเป็นการพิสูจน์ทราบ เพื่อเป็นการชันสูตร เพื่อเป็นคำตอบว่าศพนี้ เสียชีวิตจากสาเหตุใดนี่คือคำว่าชันสูตร นะครับและชื่อเรื่องในวันนี้ เราจะไม่ชันสูตรผู้อื่น เรายังไม่ตรวจสอบผู้อื่น เรายังไม่สำรวจ ผู้อื่น แต่ชื่อเรื่องในวันนี้ มีคำว่าชันสูตรครับ แต่เป็น ชันสูตรชีวิตตนเอง ชื่อเรื่องวันนี้ ชันสูตรชีวิตตัวตนเองคือตรวจสอบสำรวจพิสูจน์ทราบชีวิตในฝ่ายวิญญาณ ของ ตนเอง มีทั้งหมดสามประการ ประการที่หนึ่ง ชันสูตรชีวิตตนเอง ผ่าน สำคัญมากครับข้อหนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรา ประการที่สอง ชันสูตรชีวิตตนเองผ่านความจริงแห่ง ข่าวประเสริฐ ประการที่สาม ชันสูตรชีวิตตนเอง ผ่านท่าทีภายในและ แรงจูงใจของเรา ในการรับใช้ ทั้งหมดสามประการครับ ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ท่านอาญานุพงศ์ด้วยนะครับ เมื่อคืนผมก็ได้สอบถามท่านว่าผมเข้าใจพระวจนะแบบนี้และ topic กับ main idea เป็นแบบนี้ถูกต้องไหม ท่านก็บอกว่าถูกต้องแล้ว แต่ว่าท่านเสริมให้ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาญานุพงศ์พี่น้องครับ ในบทที่สิบสามนี้เป็นบท สุดท้าย แล้วก็ตอนขึ้นที่ท่านอาจารย์สวัยท่านแบ่งปันเนี่ยเหมือนกับว่า อาจารย์เปาโลท่านจะพูด อย่างรุนแรงมาก เพราะว่า ก่อนหน้าเนี่ย มีการกล่าวหาอาจารย์เปาโลว่าไม่มีสิทธิอำนาจไม่ได้เป็นอัครทูตนะครับ โดยอัครทูตเทียมเท็จที่แทรกซึม เข้ามาในคริสตจักร เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโล ได้ ตอบโต้อย่างรุนแรง แต่ว่า พอมาถึงในในในข้อประมาณข้อที่ห้า คำพูดของอาจารย์เปาโลเหมือนเหมือนกับมีคำพูดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรามาดูในข้อที่เจ็ด ครับ ข้อที่เจ็ดอันนี้จะเป็นประการแรกของชื่อเรื่องในวันนี้คือ ชันสูตรชีวิตตัวเองนะครับ ประการที่หนึ่งจากข้อที่เจ็ดก็คือ ชันสูตรชีวิตตัวเองผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรา ข้อที่เจ็ดบอกว่าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลาย จะไม่กระทำชั่วใดๆ ไม่ใช่ว่าเราให้ปรากฏว่าเราชนะการชันสูตร แต่เพื่อท่านจะประพฤติเป็นที่ชอบ ถึงแม้จะดูเหมือนเราแพ้การชันสูตรนะครับหมายความว่าไง เราอธิษฐาน หมายถึงอาจารย์เปาโลอธิษฐาน เพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายหมายถึงว่า พี่น้องเวลานั้นก็คือพี่น้องในคริสตจักรเมืองโครินธ์ที่ เวลานี้ออกห่างจากอาจารย์เปาโล เริ่มไปติดตาม อัครทูตเทียมเท็จ แต่ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงครับ อาจารย์เปาโลได้อธิษฐานเผื่อเขา เพื่อที่เขาจะไม่ กระทำชั่ว ใดๆนะ แต่การกระทำทั้งหมดของอาจารย์เปาโลเนี่ย ไม่ใช่เพื่อให้ดูเหมือนว่าอาจารย์เปาโลชนะการชันสูตรไม่ว่า ท่านไม่ได้รับใช้ เพื่อที่จะให้ท่านดูดี ดูมีหน้าตาดู ประสบความสำเร็จท่านไม่ได้รับใช้เพื่อที่ผู้คนจะเห็นเพียงท่าทีภายนอกแต่ท่านรับใช้ผ่านการชันสูตรชีวิตตัวเองโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของท่าน ช่วยให้ท่านที่จะสามารถ อธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อ คนเหล่านั้นคนทั้งหลายที่อาจจะคิดและพูดกับท่านไม่ดีแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสริมกำลังของอาจารย์เปาโลและเปลี่ยน เป็นการอวยพรเป็นการอวยพรนะครับ เปลี่ยนเป็นการอธิษฐานอวยพรแม้เขาจะพูดไม่ดียังไงแม้ว่าเขาจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่พระวจนะคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายนะครับ นี่คือการชันสูตรชีวิตของตนเองว่า เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในคริสตจักร มี เหตุการณ์ที่ พูดพี่น้องอาจจะพูดกับเรา เหมือนกับว่าพูดในทางที่ไม่ดีอาจจะมองว่าเราแพ้การชันสูตรหรือว่าเราไม่ผ่าน อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราอธิษฐานเรามีท่าทีในการอธิษฐานโดยการที่เราชันสูตรชีวิตตัวเองผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะเสริมเรี่ยวแรงกำลังของเราในการที่เราอธิษฐานเพื่อทุกคนอ่ะและ การอธิษฐานนี้เรามาดูต่อไปไม่ใช่ว่าเราจะให้ปรากฏว่าเราชนะไม่ใช่เพื่อการที่เราเพื่อที่อาจารย์เปาโลจะดูดีดูสำเร็จดูชนะการพิสูจน์หรือว่าการชันสูตรแต่ เพื่อ เพื่อใคร แต่เพื่อพี่น้องนะครับในการอธิษฐานที่เราอธิษฐานไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่ว่า ให้ทุกคนยกย่องตัวเราเอง แต่เพื่อพี่น้อง เพื่อคริสตจักรของพระเจ้าเพื่อพี่น้องจะได้รับพระพรเพื่อประโยชน์ของคริสตจักรเราจะอธิษฐานและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยชันสูตรชีวิตพิสูจน์ ตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเรามีท่าทีถูกต้องเหมือนกับท่าทีของอาจารย์เปาโลหรือไม่นี่คือประการแรกของการชันสูตรชีวิตตัวเองที่วันนี้ให้พระวจนะนี้ที่จะชันสูตรชีวิตของผมผ่านทางการที่ผมอธิษฐานนี้ผมมีท่าทีในการอธิษฐานแบบนี้จริงๆหรือไม่หรือจริงๆแล้วผมอธิษฐานหรือรับใช้หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อเอาหน้าเพื่ออยากได้หน้าอยากได้ ในเรื่องของโลกียะวิสัยต่างๆนะครับพระวจนะตอนนี้จะเป็นสิ่งที่เข้ามาชันสูตรชีวิตของผมและของ